มาครับผมครับวันนี้ก็จะพามาชมอีกหนึ่งชุดครับชุดนี้อยากเอาไปฟังเพลงเฉยๆครับไม่ต้องเน้นอะไรมากมายครับผมแนะนำเลยชุดนี้ครับถือว่าราคาย่อมเยามาก สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับผมครับเป็นชุดที่ส่งฟรีต่างหากโอ้โหราคานี้ครับยากครับผมที่จะได้ส่งฟรีแบบนี้พร้อมด้วยตู้เบสสิบแปดนิ้วสองกลางอีกสองพร้อมด้วย power พร้อมด้วย mix แบบนี้ครับผมครับแล้วก็ความพิเศษชุดนี้คืออะไรครับนี่ครับนี่ก็ได้ mix นี้ไปหนึ่งตัวครับมีระบบไมค์ในตัวครับผมไมค์ลอยในตัวครับ mix ตัวนี้เท่มากการต่อใช้งานก็ถือว่าง่ายแค่เสียบจาก mix ไปหา power ก็ถือว่าจบเลยสำหรับชุดนี้ครับผมครับพร้อมด้วยไมค์ไปด้วยสองตัวครับผมนี่ครับได้ไปด้วยเลยครับเหมาะกับชุดใช้งานในครัวเรือนเยอะมากพอสมควรครับผมครับทีนี้ตู้อะไรครับผมตู้ได้อะไรตู้ก็ได้ เอฟ เอ ไปสองใบครับเป็นตู้บีโบของเขาครับผมก็ถือว่าแนวเสียงก็ออกสไตล์นุ่มลึกใครชอบแนวนุ่มลึกเบสลึกเนี่ยผมแนะนำเลยตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากครับผมครับงานตู้ของเขาก็คือข้างหน้าก็เป็นตะแกรงปั๊มครับผมครับด้านข้างขอบเหล็กพร้อมด้วยไม้อัดยี่สิบมิลอีกต่างหากมาพร้อมด้วยเสียงกลางครับผมครับ สิบสองจุดหนึ่ง จากเอกซาวครับผมครับก็เป็นตู้ เอ บี แหละครับผมครับแต่เรามาเปลี่ยนแหลมใหม่เป็นแหลมธรรมดาเป็นแหลมเล็กลงมาครับเพื่อ save ราคาของลูกค้าลงมาครับผมครับแต่ก็คุณภาพก็ไม่ธรรมดาครับแหลมนี่ถือว่าได้ความไกลของเสียงมากแล้วก็ความซิปของเสียงมากสำหรับชุดนี้ครับง่ายมากทีนี้มาต่อใช้งานกันเอา mix เสียบสองรูนี้ เข้าหลังเครื่องเห็นไหมครับนี่เข้าหลังเครื่องนี่จบแล้วครับการต่อใช้งานแค่นี้จริงไม่มีอะไร ทีนี้นี่ในชุดครับก็ใน mix ก็จะมีสายสายไปอย่างนี้นะครับนี่แล้วก็จัดการใช้งานได้เลยเสียบ ยู เอส บี เสียบไฟครับเสียบเข้าหลัง mix เห็นไหมครับนี่จึ๊บเนี่ย mix ติดแล้วต่อมาครับ power ย้ำครับอย่าหักขาครับถ้าหักขาแล้วมีอาจมีไฟดูดได้ครับผมครับจึ๊บเข้าไปเนี่ยเสร็จแล้วครับแค่นี้การต่อใช้งานต่อสายลำโพงเข้าเบรกกลางแหลมก็จบแล้วเพราะว่าตัวเนี้ยมีระบบ cross ในตัวครับการเปิดใช้งานก็เปิด mix ก่อนเปิด power ก็ถือว่าจบเลยครับผมครับทีนี้ครับการเปิดเนี่ยก็มีหลายรูปแบบครับผมครับถ้าเปิดแบบสบายๆเนี่ยผมแนะนำเป็นบลูทูธจะสบายมากแล้วนั่งอยู่ที่ไหนเนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนเพลงได้สับเปลี่ยนเพลงได้ตามใจเราต้องการเลยครับผมครับทีนี้ถ้าใช้ mix ตัวเนี้ยขั้นตอนต่อมาคืออะไรครับเราต้อง เปิดโหมดบลูทูธก่อนกดลงหนึ่งครั้งครับโทรศัพท์ขึ้นมาครับเข้าไปที่บลูทูธครับแล้วก็เลื่อนลงไปข้างล่างเลยครับผมครับ รอมาครับมาแล้วครับผมกดเชื่อมต่อเลยครับนี่พอเชื่อมต่อแล้วปุ๊บอันนี้ก็จะหยุดกระพริบทันทีครับนี่ครับแนะนำครับเร่งเสียงจำเลยนะครับในโทรศัพท์ของเราครับเพื่อจะได้เสียงที่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมาครับผมครับแล้วก็หนึ่งอย่างครับเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับเห็นไหมกดขึ้นครับกดขึ้นปุ๊บ จะเป็นใช้แก๊กตรงนี้นะครับผมครับกดลงจะเป็นใช้เสียงฝั่งนี้พวกระบบบลูทูธก็จะเข้าตรงนี้ได้หมดเลยครับเกณฑ์อ่าอ่าตอนนี้ก็ สัญญาณก็เข้า mix เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมทีนี้นี่ข้างล่างครับผม เบส เห็นไหมง่ายไหมครับผมครับไม่ต้องกลัวลำโพงขาดเพราะว่าใน power เราเนี่ยมี cross ในตัวครับแยกความถี่เบสความถี่กลางออกจากกันแล้วนะครับผมข้างหนึ่งเบสหนึ่งกลางเลยครับผมครับ
ใจเอ้ยใจใจเอ้ยใจกระสังมาเลยลืมส่งใจเอ้ยใจใจเอ้ยใจกระสังมาเลยลืมส่งเหลือไปหลอคนยอกกันเหลือดอกผู้ ใจลอยไปกับสายลมมาลงตะคุณเลยบอกเอาคนไกลก็มาแค่ที่อายคือของหาวันนี้มาลืมสัญญาปล่อยปลาละไหลก็ว่าอายบ่สนใจเอาว่ากันอายบ่สนใจดอกแค่ที่น้องส่งไปคนเดียวเจ้าได้ละคนผู้ทางนั้นหาว่าบ่อยู่คน
ทีนี้ครับการเปิดไมค์ครับเห็นไหมครับช่องไมค์ก็จะแยกมาฝั่งนี้เลยนะครับผมครับในตัวนี้มีอะไรครับ Echo ครับกดนี้ลงไปเลยครับทดสอบ เช็ค เช็ค นี่ครับง่ายๆครับสำหรับตัวนี้ถือว่าง่ายมากในการใช้งานครับผมครับชุดนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชุดที่ผมอยากแนะนำสำหรับใครที่ไม่ได้คิดอะไรครับซื้อไปร้องคาราโอเกะที่บ้านฟังแบบชิวๆครับแนะนำเลยชุดนี้ครับพร้อมด้วยราคาโปรโมชั่นต่างหากส่งฟรีถึงหน้าบ้าน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทส่งฟรีถึงหน้าบ้านครับผมคุณครับผม